มานะฮะมาแสดงความยินดีกับประเทศไทยกันอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
นะครับไทยครับคว้ารางวัลประเทศที่มีที่พักได้รางวัลมากที่สุดครับจาก Agoda นะครับต่อเนื่องเนี่ยเป็นปีที่ 4 แล้ว
โอ้โหสุดยอดมาก
สุดยอดเลย
ครับ
นะครับประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีที่พักนะที่ได้รางวัลมากที่สุดจากแพลตฟอร์ม Agoda
ครับ
แล้วก็เป็นรางวัลที่ได้รับมาต่อเนื่องเนี่ยเป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ
อืม
รางวัลนี้มาจากไหนมาจากการรีวิวของผู้ที่เข้าพักจริง
ครับ
แล้วก็องค์ประกอบหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นความคุ้มค่าราคาบริการความยืดหยุ่นอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
โดย Agoda ก็จะมอบเครื่องหมาย Gold Circle Award ครับในหน้าเพจเลยนะครับในการให้เครดิต
อืม
Agoda นะครับซึ่งจะช่วยให้โรงแรมรีสอร์ทหรือที่พักของประเทศไทยนั้นมีความโดดเด่นแล้วก็สามารถค้นหาในแพลตฟอร์มเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นการรับรางวัลมาอย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นนะฮะว่าไทยนั้นยังเป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยว
ครับ
ในการที่มาเยือน
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวก็เป็นกระแสที่นิยมในระดับโลกเลยทีเดียวนะครับก็ต้องชื่นชมนะครับผู้ประกอบการโรงแรมที่พักรีสอร์ทรวมทั้งอุตสาหกรรมการบินแล้วก็ขนส่งบริษัททัวร์ธุรกิจนำเที่ยวต่างๆที่ให้ความร่วมมือกับนโยบายของรัฐบาลจนสามารถทำให้ภาคการท่องเที่ยวภาคเศรษฐกิจเนี่ยเดินหน้าไปได้
ครับคือตัวเลขปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศไทยแล้วนะทะลุ10ล้านคนแล้ว
อืมใช่
ถ้าจนถึงครบสิ้นปีเนี่ยคาดว่าต้องมี11ล้านคนขึ้น
ใช่ใช่
และในปีหน้านะฮะเขามีการคาดการณ์แล้วว่าจะมีชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยประมาณ20ถึง24ล้านคนก็คือมากกว่าปีนี้2เท่า
อืม ซึ่งล่าสุดไปคุยกับนายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก
ครับ
ท่านก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ
ตอนนี้ตลาดที่มาก็คือทางยุโรปเนี้ยมาหลักๆเลยยุโรปอเมริกาอินเดีย
อ่า ครับ
นี่อินเดียนี่ถือตลาดใหม่นะ
ตอนนี้ตลาดใหญ่ใช่
ที่เข้ามานะเออ
ผมไป พัทยาเนี่ยเห็นชาวอินเดียเยอะครับ
ใช่ไหมคนอินเดียเยอะ แล้วก็ทางแถบทางซาอุอะไรทางนั้นอ่ะ
ครับ
ทางนั้นก็เริ่มมีมา
เอาแล้วพวกนี้มีตังค์
ยังขาดจีนอีกนิดนึง
คือจีนตอนนี้เขาเริ่มผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยผมว่าเดี๋ยวมาอีกชุดใหญ่
อ่า โอ้บูม
แต่เนี้ยสนุกสนานเลย
บึ้มบึ้มเลยนะฮะ
ทีเนี้ยสร้างงานสร้างเงินให้คนไทยเรา
ใช่